ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูนี่ครับ วิธีการเปลี่ยนหลอดไฟเบรก อ่า แบบง่ายๆเลย เนี่ยก็อุปกรณ์ก็มีหัวแฉกตัวหนึ่งแล้วก็ตัว งัดกิ๊บ อ่า เนี่ยก็ถอด เนี่ยจะมีสามตัว สามจุด ถอดแค่สามจุดนะ ก็กล้องอาจจะสั่นนะนะ ถ่าย ถ่ายไปด้วย ทำไปด้วย ไม่มี ไม่มีคนถือกล้อง เนี่ยออกครบสามตัวแล้วก็เนี่ยเปิดออกมา เนี่ยจะเจอ ตัวหลอด ตัวขั้วมันจะอยู่ด้านล่างเนี่ยนะ นี่ก็ทำการบิด บิด บิดทวนเข็มนาฬิกานะครับ ออกมา อืม นี่ครับ พอตอนมา มันจะเป็นแบบสอง สองขั้วนะครับ มันจะเป็นไฟหรี่กับไฟเบรก อ่า ก็ กด กดลงไปเหมือนเดิมครับ หมุนทวนเข็ม ครับ ปึ๊บ ก็จะออกมา อ่า ง่ายๆ ก็ ชนิดขั้วขั้วหลอดก็จะเป็นแบบ พี ยี่สิบเอ็ด นะ ขนาด ห้า วัตต์ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็ ผมไปซื้อมาเป็นของ Osram ก็ตกหลอดประมาณ ยี่สิบ บาทอะ สองร้อยสี่สิบ ก็เปลี่ยนคู่เลย อ่า นี่ดูอะ ไฟเบรกขาดเรียบร้อย มันจะมีแบบสองไส้ โอเค อันนี้ของใหม่ ยี่ห้อ Osram เนี่ย ขั้วหลอดจะเป็น พี ยี่สิบเอ็ด ห้า วัตต์ สิบสอง โวลต์ อ่า ก็ ใส่เข้าไป นะครับ เหมือนเดิมอะ กดลงไปอะ มันจะเป็นคล้ายๆสปริงอะ กดลงไปแล้วก็หมุนตามเข็ม อ่า เรียบร้อย ต่อไปก็ไปดูวิธีการใส่ขั้วหลอดนะ ให้สังเกตฮะ มันจะมี เนี่ย เห็นไหม ขา ขาเขี้ยวมันจะมีเล็ก เล็กอยู่สามอัน ใหญ่อยู่อันนึง อ่า สังเกตดูดีๆ ถ้าใส่ไม่ตรงล็อกมันจะไม่เข้านะ อ่า ดู เนี่ยเห็นไหม สังเกต อ่า ดูดูเห็นไหม ซ้ายบนจะใหญ่กว่าชาวบ้านเขาเลย เห็นไหม อ่า